สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุภูสุคนกลับมาพบมาพอกับช่องจ่าโกบ่าวเล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับบรรยากาศช่วงเที่ยงครับอาหารเที่ยงมื้อนี้ครับ เสนอเมนู ส้มตำ อัวอัวอึงนะครับเขาเอิ้นอัวอึงเนี่ยนี่นี่ครับนี่ครับไปไต่มากนะครับนี่ เฮ็ดเองครับเมื่อครับบ่ได้ซื้อนะครับนี่อัวอึง ก่อนสิกินส้มตำนี่สิสีให้พี่น้องเมืองไทยมันกันนี่อุ้ยฮ้อนแต่ว่า ฮ้อนแต่ว่าพี่น้อง โอ้ยคือฮ้อนแต่ อื้อหือ เอาบ่เบิ่งไข่เบิ่งขามันก่อนนี่ อื้อหือโอ้โหแมงวันพี่น้องแมงวันอื้อหือ อื้อหือ อื้อหือ นงดีขนาดพี่น้องปั่นปลาแดก มาแรงเลยครับเนี่ยเอาส้มตำเองนะครับเนี่ย อื้อหือ ซ้ำของมันกินบ่วะเนี่ย มากินข้าวกันนะครับพี่น้อง อืมเอามาเอามาเอามาเห็นใคร อืมใครมั้งครับ ยัดเข้าไปครับพี่น้อง มีตะไคร้เครื่องเทศหลายหลายอย่างครับเนี่ย อืมเอาเอาเบิ้งเบิ้ง ตัวนี้คำเดียวเลยครับ อืม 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 ผักกระถินบ้านผมเอิ้นผักเกษตรครับ กินสดๆบ้างครับเนี่ย เอากินคำโซบีโซน่องคำสุดท้ายก่อนลาจากครับ ส้มตำเฮ็ดเองครับแซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย อดเอา แจ๋ว สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องของเฮาซอยกดไลค์กดแชร์สนับสนุนเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยครับเด้อ ช่องจ่าโกบ่าวเล็กครับ พบกับ อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ